รายงานความคืบหน้าน้องหนูมุก โรคลมชัก ตั้งแต่1 ขวบกว่าๆจนถึงปัจจุบันอายุ10 ขวบ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 น้องหนูมุกได้รับสมุนไพรรอบใหม่เรียบร้อยแล้ว อาการล่าสุดประจำสัปดาห์ วันที่ 12 ถึง 18 เมษายน ไม่มีอาการชักเกิดขึ้น สามารถทำกิจกรรมรายวันได้ดีขึ้น และหลากหลายมากขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อให้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆรอบตัว เพื่อลดการตื่นเต้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักจากการได้สัมผัสมาระยะหนึ่ง จึงให้คุณแม่สร้างความคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆมาขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันลดอาการชักแบบรุนแรงที่ถึงกับฉี่ราดไม่เกิดขึ้นแล้ว จนล่าสุดไม่มีอาการในหลายสัปดาห์ต่อเนื่องกันนานมากขึ้น
ตัวเอง อ้าวตกใจหมด
โอ้
ขูดออกมาให้หมดเสียดาย นะ
ไข่เจียวผักบุ้งเหรอ เมนูเดิมๆ
อ้าว นั่นแหละเออ เขาเรียกว่าอะไรผักอะไร ผักอะไร
ชะอม
ชะอมอ่ะแล้วก็ดึงใบมันออกมา มือซ้าย มือซ้ายจับยอดข้างบนมือซ้ายจับยอดข้างบน
อ่ะทำอีกทำอีก
มือขวาลูดลงมา นั่นแหละ วันนี้เราจะทำอะไรกินคะ
ชะอม
ชะอมกินกับอะไร
ไข่
น้ำอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำพริก นี้จิกขึ้นมาเนี่ย แม่ฝึกให้ใช้2 นิ้วไง ให้เด็ดผัก เนี่ย